สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆของ NIDA WISDOM for Change นะคะ ปีใหม่แล้วค่ะเข้าสู่พุทธศักราชใหม่ พร้อมด้วยความหวังเต็มเปี่ยมถึงทิศทางที่ดีของประเทศไทย ซึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ ก็คือการบริหารจัดการและการปกครองตามหลักธรรมาภิบาล คำว่าธรรมาภิบาลนี้ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ รัฐบาล นายกรัฐมนตรีครม.ส่วนราชการจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะคะ แต่ว่าธรรมาภิบาลนั้นถูกบรรจุอยู่ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี มีผลให้ส่วนราชการใช้มาตั้งแต่สิงหาคมปี 2542 เป็นส่วนหนึ่งในพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินด้วยซ้ำไป เราใช้มา 16 ปีแล้วค่ะธรรมาภิบาล ประเทศไทยมีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ ภัทรนรากุล คณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้าค่ะ อาจารย์ไพโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพอพูดคำว่าธรรมาภิบาล คนพยักหน้าหงึกรู้จัก แต่พอให้อธิบายรายละเอียด ไปไม่ถูกเลยค่ะ อาจารย์คะหลักการของธรรมาภิบาลนั้นคืออะไรคะ
ครับ คือเรื่องธรรมาภิบาลหรือว่า governance เนี่ยนะครับ ก็เป็นหลักการพื้นฐาน <coughs> ในการที่จะ กำหนดถึงแนวทางการบริหารงานการปกครองหรือว่าการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับเพื่อจะเป็นหลักประกันว่าจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายนะครับโดยยึดมั่นเรื่องความถูกต้องดีงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ในองค์การทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นองค์การของรัฐรัฐวิสาหกิจ
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าองค์การที่ไม่แสวงกำไรก็ตามอย่างเช่น มูลนิธิสหกรณ์อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ต่างจากบรรษัทภิบาลไหมคะ
หลักการก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่บรรษัทภิบาล เราเรียกว่า corporate governance ก็จะเน้นในเรื่องของการกำกับดูแลกิจการ การเปิดเผยข้อมูลนะครับ
อืม
ต่อผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
ค่ะ
มีคณะกรรมการที่จะกำกับดูแลที่จะเน้นเรื่องความโปร่งใสนะครับความรับผิดชอบต่างๆนะซึ่งบรรษัทภิบาลก็จะให้น้ำหนักไปในเรื่องของ
ค่ะ
เรียกว่า CSR
อืม
Corporate Social Responsibility
ค่ะ
การคำนึงถึงสังคมมากขึ้นนะครับ แต่ว่าธรรมาภิบาลในภาคราชการเนี่ยจะมีขอบเขตที่กว้างขวาง เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักนิติธรรม
ค่ะ อืม
rule of law
ค่ะ
นะคือการใช้อำนาจโดยชอบธรรม การไม่ใช้อำนาจไปแสวงประโยชน์ส่วนตนต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงทบทวนสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเพื่อให้หลักประกันว่า จะยึดมั่นในเรื่องของประโยชน์สุขส่วนรวมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จริงๆหลักการก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพียงแต่จุดเน้นอาจจะแตกต่างกันไป
อืมถึงต้องใช้ต่างกันอยู่
ครับ ใช่
นะคะองค์ประกอบของธรรมาภิบาลล่ะคะอาจารย์
โดยทั่วไปเรื่องขององค์ประกอบเนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญเรื่องของหลักการสำคัญเช่นการมีส่วนร่วม
อืม
นะครับการทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการก็จะให้หลักประกันว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
หลักการที่สำคัญอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ เราใช้คำว่า accountability
อืม
ซึ่ง ความหมายเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ยึดติดเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบตามกฎหมายเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการแสดงออก
ค่ะ
สะท้อนถึงสำนึกที่ดีงามนะครับ เช่นเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมีคนซึ่งแสดงออกถึงความรับผิดชอบนะครับในเหตุการณ์นั้นๆนะ อย่างในกรณีถ้าเราได้ติดตามดูนะครับ กรณีของ การเกิดสึนามิแล้วก็เกิด
ค่ะ
nuclear crisis
อืม
ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
จะมีวิศวกรอาวุโสเนี่ยซึ่งก็เกษียณหน้าที่การงานไปแล้วนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะอาสา เข้าไปแก้ไขปัญหา โดยให้เหตุผลว่า เขามีส่วนร่วมในการก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยยังเป็นอนาคตที่จะต้องอยู่อีกยาวนาน
ค่ะ ค่ะ
เขาอายุอีกไม่นานก็ต้องจากโลกไปเนี่ยนั้นเขาพร้อมที่จะแสดงออกนะครับ
อืม ไปรับความเสี่ยง
ไปรับความเสี่ยงนะอันนั้นมันเป็นเรื่องความสวยงามนะครับความดีงาม
อืม อืม
หรือว่าในกรณีเกิดเหตุของเกาหลีเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลยว่า
ค่ะ
เขาจะมีผู้นำที่ออกมาแสดงออกว่า รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือกรณีเรือเฟอร์รี่ล่ม
เรือเซวอนใช่ไหมคะอืม
นะครับ ที่เซวอน แล้วก็แสดงความขอโทษนะแล้วก็จะพยายามที่จะ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น
อืม
แม้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบในระดับปฏิบัติก็ตามนะอันนี้เป็นเรื่องการแสดงออกนะครับ
ค่ะ อืมไทยเราเคยมีเหตุการณ์ที่เทียบเคียงกับประเภทนี้ได้ไหมคะเหตุการณ์เหล่านี้
ผมคิดว่าวัฒนธรรมไทยเราอาจจะยังไม่ได้เด่นชัดในเรื่องนี้นะ คือส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะต้อง รอความชัดเจนหรือว่ารอกว่าจะมีหลักฐานต่างๆซึ่งผมคิดว่า
รอผลการตรวจสอบ
ใช่รอผลการตรวจสอบซึ่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่า การแสดงออกถึงความรับผิดชอบเนี่ยมันยิ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้นำนะครับความเชื่อถือศรัทธานะซึ่งอันนี้ก็อยากให้เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมีผู้ที่แสดงออกในเรื่องนี้
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของสำนึกความรับผิดชอบ
อืม
นะครับ
เวลาที่สมมุติว่ามีเรื่องราวมีโครงการใดก็ตามในประเทศประเทศหนึ่งนะคะเราไม่ได้ระบุลงไป โครงการนั้นๆส่อแววจะทุจริตผู้รับผิดชอบควรจะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบในทันทีด้วยการลาออก หรืออีกประเภทหนึ่งคือการรอการตรวจสอบแล้วค่อยแสดงความรับผิดชอบถ้ายึดตามหลักธรรมาภิบาลแล้วควรจะเป็นประเภทไหนคะอาจารย์
หลักของธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับมันมีนอกจาก accountability แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของ responsiveness คือการตอบสนองคือจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ มันอาจจะชักพาไปและนำไปสู่ความคาดหวังของสังคมมากมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันจะต้องมีเจตจำนงที่ชัดเจนว่าเราจะต้อง แสดงออกถึงการแสวงหาความจริงนะครับการเปิดเผย
ค่ะ
ด้วยหลักการการเปิดเผยการตรวจสอบความโปร่งใสนี่แหละนะครับ ที่จะสามารถที่จะดึงเอาความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาจากประชาชนมานะครับ
ค่ะ
เรามีโครงการจำนวนมากในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น โครงการที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน โครงการโฮปเวล
ค่ะ
โครงการบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ
ที่จ่ายค่าโง่ไปแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่นะ แล้วก็อย่างมีสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยที่อยู่ในความสนใจของสาธารณะอย่างกรณีประเด็นของอุทยานราชภัฏอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประเด็นสาธารณะไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เราก็คงจะต้องออกมาแสดงออกว่าโครงการนี้มันจะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการบริจาคเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถือโอกาสที่เราจะได้แสดงให้สาธารณะได้เห็นชัดว่า เป็นความมุ่งมั่นนะครับที่รัฐบาล
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็มีเจตนารมณ์ที่ดี
ค่ะ
ที่อยากจะเห็นสังคมไทยของเราเนี่ยนะครับอภิวัตไปข้างหน้าที่จะมีการปฏิรูปการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเพราะนั้นเนี่ย จะต้องแสดงออกอย่างชัดเจนว่า อะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับแล้วก็การแสดงออกก็จะมีหลายระดับนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะต้องออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันมีช่องว่างอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วผมยังมองในแง่ดีว่า ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจให้การตื่นตัวมากนะครับ
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะทำเรื่องนี้ให้จริงจังนะครับ ก็จะเป็นการที่จะเสริมสร้าง
ค่ะ
ภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของประชาชนต่อไปครับ
อืมคือถ้าประชาชนมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลประเทศชาติเข้มแข็งแน่นอน
ใช่
อืม
ครับ
อาจารย์คะถ้าเทียบระดับธรรมาภิบาลของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆในโลกเราใช้เกณฑ์อะไรมาเทียบกันคะ
คือเขาจะมีองค์การความโปร่งใสนานาชาตินะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเบอร์ลิน ก็จะมีการจัดอันดับกันทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
โดยจะพิจารณาจากไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ของประชาชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สำนักวิจัย องค์การสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับที่จะมาดูว่า รัฐบาลเนี่ยมีเจตจำนงที่แน่วแน่ที่จะพยายามจะแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง เรื่องของการที่นักธุรกิจเข้ามาลงทุนเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินอะไรนอกระบบไหมเนี่ยครับ
อืม
เขาจะมีการติดตามประเมินอยู่ทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเทศที่ได้รับการจัดอันดับที่มีความโปร่งใสมากๆเนี่ยก็จะเป็นประเทศในปีที่ผ่านมาก็มีเดนมาร์กนิวซีแลนด์ฟินแลนด์นะครับหลายๆประเทศเนี่ยนะครับอยู่ในชั้นแนวหน้านะครับ
ค่ะ
อันดับต้นๆเนี่ยก็คะแนนก็จาก100เนี่ยก็ประมาณ90กว่านะครับ
โอ้
ของเราเนี่ย ระดับคะแนนของเราเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในระดับเดิมนะครับอาจจะดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเราอยู่อันดับที่ 85 นะครับ
ค่ะ
คะแนนจาก 38 เต็ม100นะครับ
อืม
ซึ่งก็คิดว่าระดับคะแนนของเราเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะครับ แต่ก็มีสัญญาณที่ดีนะครับที่คิดว่า เดิมย้อนกลับไปเนี่ยเรา102นะครับปัจจุบันเนี่ย85 นะคะแนนก็ดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมคิดว่าก็คงเป็นความหวังของทุกภาคส่วนที่อยากจะเห็นสังคมไทยเนี่ยนะครับ เป็นสังคมที่มีธรรมาภิบาลนะครับเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆฝ่าย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายสาธารณะ
ค่ะ
นะครับการดำเนินโครงการหรือแม้แต่ การบริหารงานของหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายนะครับที่จะเกิดความเชื่อมั่นตรงนี้
ตลอด 19 ปีที่ผ่านมาที่ไทยได้รับการจัดอันดับนะคะในดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันคะแนนเราไม่เคยเกิน 40
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ดูมันสม่ำเสมอไหมคะอาจารย์มันและทั้งที่ 16 ปีก่อนแล้วก็มีการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในส่วนราชการก็ยังไม่สามารถทำให้คะแนนส่วนนี้ดีขึ้น อาจารย์มองว่ามันยังขาดอะไรอีกที่ต้องเติมเข้าไปคะ
คือคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานะครับที่จะทำไงที่จะทำให้มันหล่อหลอมปลูกฝังไปเป็นวัฒนธรรมในองค์การทุกระดับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การตรวจสอบที่เข้มแข็งจากภาคประชาชนนะสื่อก็มีส่วนช่วย
ค่ะ
สถาบันการศึกษาก็มีส่วนสนับสนุนนะครับผมคิดว่า ประเด็นหลักก็คืออยู่ที่ผู้นำนะครับผู้นำเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่น
ค่ะ
ที่จะทำเรื่องนี้ เป็นประเด็นที่เป็นวาระสำคัญของประเทศ
อืม
แล้วเราก็มีทิศทางในการขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะ
ระยะหลังเนี่ยผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก็ตามนะครับ ภาคเอกชน สภาอุตสาหกรรมหอการค้า
ค่ะ
นะครับ เครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็มีความตื่นตัวมากขึ้น ผมก็ยังเห็นโอกาสว่า เราก็คงจะใช้เวลาอีกนะครับสักระยะหนึ่ง ที่จะส่งเสริม ในส่วนของสถาบันการศึกษาเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับที่นิด้าเนี่ย
ค่ะ
มีงานโครงการของท่านอาจารย์จุรีวิจิตรวาทการโครงการโตไปไม่โกงนะครับที่จะไปสร้างสำนึกให้กับเยาวชนของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในโอกาสที่เราจะ ให้ความรู้นะครับ มีหลักสูตรอบรมเรื่องจริยธรรมคุณธรรม
ค่ะ
ให้กับผู้นำรุ่นใหม่ๆรวมถึงการศึกษาวิจัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยครับ
อืม ในการเปิดหลักสูตรอบรมได้รับการตอบรับเป็นยังไงคะ
ทุกหลักสูตรเนี่ยนะครับที่เราเน้นเรื่องของผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่า Change Leader หรือ Change Agent เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะบูรณาการเอาเรื่องเหล่านี้เข้าไปนะครับหยิบยกกรณีมาพูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนได้มีมุมมองใหม่ๆนะครับ
อืม
รวมถึงมีแนวทางที่คิดว่าการจัดอันดับในระดับ ประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงดำเนินไปแต่ว่าการจัดอันดับในระดับของหน่วยงานภาคราชการเองนะครับ ก็ ที่คณะเองเนี่ยก็มีแผน ที่อยากจะทำงานศึกษาวิจัยในด้านนี้นะครับก็คือหน่วยงานบริการสาธารณะเช่นอาจจะเริ่มจากสำนักงานเขตก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่50เขตเนี่ยว่าการให้บริการในมุมมองของประชาชน ว่าภาพลักษณ์ในเรื่องของความโปร่งใส ภาพลักษณ์ในเรื่องของการคอร์รัปชันเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะแล้วก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้เป็นการประเมินในเชิงสร้างสรรค์
อืม
ที่จะทำให้เขาเนี่ยรับฟังประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
หรือแม้แต่สถานีตำรวจนะครับ ซึ่งเป็นโรงพักที่จะใกล้ชิดประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราได้สร้างความตระหนักร่วมกันนะครับ แล้วก็เสริมความเข้มแข็งของภาคประชาชน ก็คิดว่าเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะ
อืม
หลายเรื่องเลยที่เราได้สังเกตเห็นไม่ว่าจะเป็น กรณีของ สหกรณ์ ออมทรัพย์
ค่ะ
ยูเนียนคลองจันทน์อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่า
อืม
ถ้าผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ยึดหลักธรรมาภิบาลเนี่ย ก็จะนำไปสู่วิกฤตการณ์นะความล้มละลายของสถาบันทางการเงิน
ค่ะ อืม
ในอดีตที่ผ่านมาช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งก็ชัดเจนนะครับแล้วก็อีกหลายๆกรณีที่คิดว่า
ค่ะ
หลักธรรมาภิบาลเนี่ยผมคิดว่านอกจากจะเป็นหลัก การบริหารสมัยใหม่เป็นหลักสากลแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นหลักการที่จะนำพา กิจการไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนนะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วการมีส่วนร่วมที่เป็นหัวใจหลักเลยของหลักธรรมาภิบาลประชาชน ที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปดูแลในการทำงานของ NIDA ที่ผ่านมาของคณะรัฐประศาสนศาสตร์การตระหนักรู้ของคนไทยเรื่องนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ได้รับการสะท้อนมาในทางที่ดีขึ้นนะครับคือปัจจุบันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
สังคมไทยมีการตื่นตัวในเรื่องนี้มากนะครับ
อืม
เวลามีจัดกิจกรรมวิชาการเนี่ยก็ส่วนใหญ่ระยะหลังๆก็จะมาเน้นในประเด็นเสริมสร้างจริยธรรม
ค่ะ
คุณธรรมและธรรมาภิบาลแล้วก็ เชิญให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในทั้งกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมเรื่องของบริการประชาชนนะครับ
อืม
โดยนักศึกษาเนี่ยก็เป็นพลังที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะเราก็มีกิจกรรมการยกย่อง
ค่ะ อืม
ศิษย์เก่าดีเด่น
ค่ะ
ในเรื่องของการทำคุณประโยชน์การเป็นแบบอย่างของผู้นำที่ดีนะครับเพื่อจะเป็นพลังกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจให้คนได้ทำดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคณะรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยก็เป็นศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ อืม
พูดถึงการบริหารการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
การสร้างผู้นำนะครับเราต้องการผู้นำรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องความรู้คู่คุณธรรม
ค่ะ
และทุกครั้งเนี่ยเราก็จะปลูกฝังหล่อหลอมให้เขา จะได้เป็นความหวังของสังคมได้
อืม
และโดยเฉพาะคนที่ต้องขึ้นมาเป็นผู้บริหาร การตัดสินใจในแต่ละเรื่องถ้ามีหลักธรรมมีหลักธรรมาภิบาล ก็จะทำให้เขาได้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม
อืม
ป้องกันที่จะไม่มีการใช้อำนาจในทางมิชอบนะครับหรือว่าการแสวงประโยชน์ส่วนตนนะครับ
ค่ะ
จากปัญหาช่องว่างต่างๆนะ
อืม
อันนี้ก็คิดว่าเป็นทิศทางเป็นกระแสของโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีขึ้น
ดูเหมือน NIDA เริ่มจากรากฐานเลยนะคะ
ครับ
คือในฐานะสถาบันการศึกษา ก็คือ บรรดาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในสังคมด้านต่างๆของประเทศไทยในแวดวงด้านต่างๆทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อมาเรียนที่นี่วางรากฐานที่ดีไปจากที่นี่ ก็หวังว่าจะนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติ นี่คือบทบาทของคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ พูดถึงหลักธรรมาภิบาลแล้วค่ะอาจารย์คะมีคนนำไปเปรียบอยู่กับหลักธรรมประการหนึ่ง ก็คือทศพิธราชธรรม ซึ่งพอพูดคำว่าทศพิธราชธรรมคนจะนึกถึงเอ๊ะเป็นหลักธรรมหลักการปกครองของกษัตริย์หรือเปล่าจะนำมาปรับใช้ได้ยังไงเหมือนแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
คือหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยครับก็เป็นหลักการที่ สามารถที่จะใช้สำหรับผู้นำผู้ปกครองทุกระดับนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองในส่วนของส่วนราชการหรือแม้แต่ส่วนท้องถิ่นก็ตามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยมีหลักการที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับเช่น ผมยกบางเรื่องเนี่ยมันมีหลักของความซื่อตรงนะครับ
อืม
ความซื่อตรงเนี่ยก็คือการสุจริตต่อหน้าที่
ค่ะ
ต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ ความไม่เบียดเบียนเนี่ยก็เป็นหลักการที่ดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องของความเที่ยงธรรมนะ
อืม
ซึ่งหลักการเหล่านี้เนี่ยจริงๆนะครับก็จะเป็นหลักในการกำกับในการดำเนินกิจการในการที่จะให้เรามีพฤติกรรมในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
ในทางที่จะมุ่งถึงสุจริตธรรม โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตที่ไม่เบียดเบียนเนี่ยนะครับ ก็จะสอดคล้องกับแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับที่เราจะดำเนินชีวิตสายกลางนะครับแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะ
ค่ะ อืม
ไม่แสวงหาประโยชน์ส่วนตน ซึ่งหลักการเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันนี้ต่างชาติเองก็ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะที่จะหล่อหลอมผู้นำทุกระดับ
ค่ะ
นะให้ยึดมั่นในเรื่องของหลักพุทธหลักการบริหารแนวพุทธ
อืม
ซึ่งก็เป็นสากลนะครับ
ค่ะ
ที่จะสามารถเป็น แนวกำกับพฤติกรรมและก็ค่านิยมของคนเหล่านั้นนะครับสังคมไทยเนี่ยก็ต้องมีความหวังที่เราจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมาภิบาลทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นจะเป็นวาระของการปฏิรูปที่สำคัญของประเทศไทยตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจรัฐเลยนะครับที่จะเข้ามาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อคนเหล่านี้เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีจิตอาสาที่จะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองนะครับก็จะไปกำหนดนโยบายที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องหลุดพ้นไปจากวงจรนโยบายประชานิยมที่ผ่านๆมาที่สร้างความเสียหายอย่างกรณีรับจำนำข้าวนี่ก็ชัดเจนมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าการดำเนินนโยบายที่ขาดความโปร่งใสขาดการตรวจสอบเนี่ย ก็มันทำให้เราสูญเสียโอกาสในการพัฒนา
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะคิดชอบดำริชอบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เริ่มจากโครงการที่เป็นประโยชน์จริงๆเนี่ย เราสามารถจะใช้ทรัพยากรใช้งบประมาณที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะครับ จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายอย่างเต็มที่
ค่ะ
ถ้าเราทำเรื่องธรรมาภิบาลเป็นเรื่องหลักเนี่ยผมยังมั่นใจว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาก้าวไปไกลข้างหน้านะครับ
อืม
ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับ
ค่ะ
ที่ในขณะที่คนไทยเนี่ยให้ความสนใจประชาชนทั่วไปมีความตื่นตัวมากขึ้นผมยังมองเชิงบวกว่า สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับในช่วง การปฏิรูปทางการเมืองเนี่ยนะครับน่าจะเน้นวาระของชาติวาระรัฐบาลเน้นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมและธรรมาภิบาลให้เป็นเรื่องหลักครับ
ค่ะ ค่ะถ้าในการเลือกตั้งปี 2560 แน่นอนพรรคการเมืองใหญ่ๆเตรียมตัวมาอย่างพร้อมเลยนะคะตลอดระยะเวลา 2 ปีที่เราอยู่ในช่วงฟักไข่ต้องใช้คำนี้นะคะเตรียมตัว ถ้านโยบายประชานิยมกลับมาอีกอาจารย์มีคำแนะนำยังไงคะให้ประชาชนเท่าทัน
คือผมคิดว่าน่าจะมีเวทีในการที่จะสื่อสารกับสาธารณะด้วยว่า นโยบายหลายเรื่องเนี่ยก็คงจะมุ่งหวังถึงประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
มีกลุ่มต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยกัน ติดตามนะครับ ปัจจุบันนี้สื่อโซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์เนี่ยก็มีผลอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
เวลา ทำเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะมีการเฝ้าระวังตรวจสอบจากกลุ่มต่างๆนะครับ
ค่ะ และข่าวไปเร็วมาก
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะสื่อสารกันรวดเร็วนะครับ
อืม
พลังส่วนนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการกำกับดูแลตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
เวลาทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่ชอบธรรมเนี่ย ผมคิดว่าประชาชน ให้ความสนใจตื่นตัวมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่คิดว่าการเมืองยุคหน้าเนี่ย ถ้ายังอยู่ในกรอบเดิมๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่เป็นที่ยอมรับจากประชาชนนะครับ
อืม
แล้วก็เราคงอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่ๆ ที่เข้าสู่การเมืองเข้ามาช่วยกันทำการเมืองของเรานะให้เป็นธรรมาธิปไตยนะครับแล้วก็สร้างความโปร่งใสในเรื่องนโยบายต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนโดยแท้จริง
ค่ะ
ครับ
ปิดท้ายกันค่ะอาจารย์กับนิสัยของคนไทย เราอารมณ์อร่วยให้อภัยคนง่ายลืมง่ายด้วย อันนี้จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ธรรมาภิบาลไม่กระเตื้องหรือเปล่าคะอาจารย์เราลืมง่ายจริงๆ
ผมคิดว่าอันนี้ก็คงมีส่วนนะครับที่เป็นวิถีไทยๆนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ผมคิดว่า หลายเรื่องเนี่ย เราก็เห็นคนรุ่นใหม่ๆที่เขาให้ความใส่ใจ
ค่ะ
ผมคิดว่าการให้รางวัลเชิงบวกนะครับ
อืม
การตอกย้ำถึงพฤติกรรมด้านดี การยกตัวอย่างผู้นำผู้บริหารนะครับที่ยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็คงจะหล่อหลอมปลูกฝัง แล้วก็ที่สำคัญคือ การเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นำทุกระดับเนี่ยนะครับ จะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อคนไทยรุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ที่มองว่าเราจะอยู่อย่างเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้พัฒนาเราเนี่ยเราก็จะเริ่ม ถดถอยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายประเทศที่เพื่อนบ้านเราเองเนี่ยเราก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับในหลายๆเรื่องเลยนะครับ
อืม
ก็คงอยากจะ ตั้งความหวังร่วมกันว่า เราคงจะพัฒนาที่ดีขึ้นในอนาคต
ค่ะเราคงจะดีขึ้นนะคะในการจัดอันดับดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันเราฝากความหวังกับการปฏิรูปครั้งนี้มากจริงๆนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์นะคะนั่งคุยกันถึงหลักธรรมาภิบาลทำให้เราเข้าใจรายละเอียดอย่างลึกซึ้งมากขึ้นขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการรับชม NIDA WISDOM for Change ในวันนี้ด้วยนะคะฝากไว้ค่ะธรรมาภิบาลไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มีส่วนร่วมด้วยการตระหนักรู้ถึงสิทธิพลเมืองนะคะ ร่วมกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มแข็งในทุกๆรัฐบาลค่ะ รับชม NIDA WISDOM for Change ย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ tv.nida.ac.th หรือเข้า YouTube ก็ได้ค่ะ แล้วก็เสิร์ชหา NIDA Thailand Channel นะคะ วันนี้อุมาพรและอาจารย์ไพโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ